สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันอีกนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยมีข่าวกันหนาหูมากๆนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยทางรัสเซียกำลังเตรียมที่จะประกาศสงครามแบบเต็มรูปแบบนะครับผมกับทางยูเครน ซึ่งท่านผู้ชมฟังเนี่ยอาจจะงงอยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ตอนนี้รัสเซียก็ทำสงครามกับยูเครนอยู่ไม่ใช่หรือไงกัน แล้วทำไมจะต้องประกาศสงครามกันอีกแล้ว ถ้าเกิดการประกาศแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจากตรงนี้อีกไหม มีการเพิ่มเติมอะไรอีกไหม มันแตกต่างกันตรงไหนในวันนี้แหละ ก็จะมาเล่าตรงนี้ให้ทุกคนฟังกันนะครับ เริ่มกันที่จากข่าวในตอนนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ มีข่าวกันมาหนาหูมากๆเลยว่าวันที่ 9 พฤษภาเนี่ยจะเป็นวันที่โลกจะต้องจับตาดูเลย ถึงท่าทีของรัสเซียและวลาดิเมียร์ปูติน ตัวของปูตินนะครับผมมีข่าวหรือว่าจะประกาศสงครามแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีการส่งสัญญาณเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับว่ารัสเซียเองเนี่ยจะไม่ยอมหยุดอย่างแน่นอน ยูเครนเองก็แข็งกร้าวเหมือนกันนะครับบอกว่าจะไม่ยอมเซ็นสัญญาสันติภาพ สัญญาเดียวที่จะเซ็นเนี่ยคือสัญญาความพ่ายแพ้ของรัสเซีย ก็เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายก็สู้กันสุดใจทั้งคู่นะครับซึ่งในตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่ายูเครนคงจะสู้ไม่ไหวหรอกนะครับแต่ตอนนี้เองอ่ะยูเครนเองก็ได้รับอาวุธจากนาโต้มาแล้วถูกไหมก็เรียกได้ว่าทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็เอามาสู้กับรัสเซียได้แล้วนะแต่ก็เรียกได้ว่ายังมีปัญหาเรื่องกำลังพลและการลำเลียงอาวุธมาอยู่ ซึ่งรัสเซียเองก็ออกโรงมาเหมือนกันนะว่าจะโจมตีขบวนการขนส่งอาวุธเหมือนกันนะครับผมขบวนส่งอาวุธจากนาโต้เนี่ยเดี๋ยวรัสเซียจะยิงให้หมดเลย ซึ่งอันนี้เองนะครับก็เป็นจุดวัดใจเลยนะจุดเดือดเลยนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยไอ้เรื่องสงครามเต็มรูปแบบคืออะไรกันณปัจจุบันนี้เนี่ยคำพูดที่ปูตินใช้ในการโจมตียูเครนเนี่ยนะครับผมคือการใช้ปฏิบัติการทางทหารนะครับยังไม่ได้มีการประกาศในแบบแง่มุมของหลักประเทศนะว่าโอเครัสเซียเนี่ยจะเปิดสงครามแบบเต็มรูปแบบกับยูเครนเลย ตอนนี้บอกว่ารัสเซียเนี่ยปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอยู่นั่นเองครับ ซึ่งทีนี้เองเนี่ยจุดแตกต่างเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันเยอะมากๆ เพราะเมื่อรัสเซียเนี่ยประกาศสงครามแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับจะเท่ากับว่าประเทศรัสเซียเองเนี่ยจะเข้าสู่สภาวะสงครามแบบเต็มเลยนั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยประเทศที่อยู่ในภาวะสงครามเนี่ยนะครับผมคงเรียกได้ว่าเป็นยูเครนซะมากกว่าเพราะว่ารัสเซียเนี่ยในตัวของแผ่นดินรัสเซียหลักอะแทบไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย อาจจะมีการโจมตีนิดๆหน่อยๆแต่โดยรวมเนี่ยนะครับทางรัสเซียไม่ได้รับผลกระทบเลย คนในรัสเซียยังใช้ชีวิตแบบปกติได้อยู่นะครับซึ่งทีนี้เองเมื่อประกาศออกมาแล้วเนี่ยว่าถ้าเฮ้ยจะทำสงครามแบบเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยนะครับจะมีการประกาศกฎอัยการศึกออกมา ซึ่งทีนี้เองเนี่ยนะครับจะมอบอำนาจแบบเต็มที่เลยนั่นเอง สามารถจับใครก็ได้เลยนะครับที่เห็นต่างหรือว่าออกมาชุมนุมออกมาประท้วงหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่รัสเซียมีอำนาจในการจับได้หมดนะครับผมคือเรียกได้ว่า ทำได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วนะครับผมในตอนนี้แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังสามารถเรียกพลเรือนเนี่ยมาฝึกได้ด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เองไทยเองก็สามารถทำได้นะเป็นกฎที่ทุกประเทศทำได้หมดแหละก็คือเกณฑ์ทหารนั่นแหละครับเอาคนมาต้องการกำลังคนต้องการ manpower นั่นเองเอามาฝึกรบหรือไม่ก็ส่งไปรบเลยสำหรับคนที่พร้อมนะครับก็เรียกได้ว่ากำลังของรัสเซียเนี่ยจะเรียกมาได้อีกมากมายเลยนะครับแล้วจุดที่สำคัญก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยจะมีการใช้แบบมากขึ้นและรุนแรงมากขึ้นนั่นเองครับผมคือถ้าเปิดสงครามเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะใช้นิวเคลียร์อย่างเงี้ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นมากๆด้วยนะครับสมมุติว่ารัสเซียเนี่ยยึดดินแดนส่วนหนึ่งมาได้แล้วแล้วก็ประกาศเลยว่ารัสเซียเนี่ยจะปกป้องอธิปไตยของทางของโดเนสแล้วก็ลูฮันถูกไหมถ้ายูเครนมาบุกเนี่ยใช้ nuke ตอบโต้ได้เลยเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นการใช้ nuke หรือว่านิวเคลียร์เนี่ยในการโจมตีแล้วถูกไหมใช้ในการป้องกันนะครับบอกว่าเอากูจะปกป้องตรงเนี้ยมึงมาบุกเองกูตุ้มเลยนะเรียกได้ว่าสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่านอกจากนี้เองเนี่ยไม่รู้ว่าในสงครามยุคปัจจุบันเนี้ย Modern Warfare ขนาดนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการใช้อาวุธที่ผิดกฎกันไหมซึ่งถ้ามีเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าอาจจะมีการถ่ายออกมาในโซเชียลได้แต่ก็อาจจะถูกปฏิเสธออกมานะครับผมคือถ้ามันอยู่ในภาวะสงครามจริงๆแล้วว่ากฎอะไรต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมันเริ่มเบลอไปหมดนั่นแหละครับคือเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยกฎต่างๆเนี่ยมันมีอยู่นี่แบนอาวุธนู้นแบนอาวุธนี้แต่ไอ้กฎพวกนี้มันเพิ่งมีมาไม่นานหรอกนะครับผมแล้วก็ในสงครามจริงๆคิดว่าจะมีใครฟังไหมอะไรครับทุกคนก็อยากจะทำเพื่อชนะหมดนั่นแหละถูกปะแล้วยิ่งในตอนนี้เองเนี่ยนาโต้เองก็สนับสนุนทางยูเครนเนี่ยแบบโอ้โหเต็มที่เลยถูกปะรัสเซียก็เริ่มที่จะไม่สนแล้วล่ะก็เอาไงอ่ะก็มึงก็มาช่วยยูเครนอยู่ดีนี่บอกว่าหยุดแล้วหยุดอีกเตือนแล้วเตือนอีกก็ไม่ฟังรัสเซียเองก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ฟังเหมือนกันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยดูจะตึงเครียดขึ้นไปอีกเลยคือสถานการณ์ที่ตอนแรกเนี่ยเฮ้ยเหมือนรัสเซียจะถอยทัพจากทางเหนืออะไรแบบเนี้ยมันดูเหมือนดูจะคลี่คลายลงเบาลงหาข้อสรุปลงได้หรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยการรบนะครับผมกลับดุเดือดและดูจะตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับผมว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่บอกไว้เลยว่าถ้ามีการประกาศสงครามแบบเต็มรูปแบบเนี่ยทั่วโลกนะครับผมตึงเครียดขึ้นแบบสุดๆอย่างแน่นอนนะครับคือเป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นจริงๆก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ทุกฝ่ายจะหาทางออกได้โดยเร็วนะครับนี่เป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับผมแบบล่าสุดสุดๆเลยในตอนแรกเนี่ยผมจะทำอีกเรื่องนึงด้วยซ้ำไปแต่แบบว่าพออ่านมาเจอเรื่องนี้พอดีเนี่ยโอ้โหไม่เล่าไม่ได้แล้วเลยครับผมก็มีการลงข่าวในสำนักข่าวไทยด้วยนะแบบหลายที่เลยนะครับผมก็ลองไปหาอ่านกันได้ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ